World Bank หั่นเป้า จี ดี พี ไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงเหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมมองว่าโครงการ หนึ่งหมื่น บาท Digital Wallet จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้แค่ระยะสั้นเท่านั้น ภาคธนาคาร สำนักวิจัยต่างพร้อมใจกันหั่นเป้า จี ดี พี ไทยปีนี้ ส่วนใหญ่มองแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในปีนี้เป็นอย่างไร ไปติดตามกันใน Summary Reporter ค่ะ คุณผู้ชมคะจากการรายงานของ World Bank ที่ได้หั่นเป้า จี ดี พี ไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงค่ะ คือจากเดิมเนี่ยมองเอาไว้รอบก่อนนะคะว่าปีนี้ประเทศไทยจะโตได้ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้หั่นเป้ามาแล้วนะคะ เหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แม้ว่าพาดหัวเนี่ยดูจะเป็นข่าวดีว่า โอ้โห เรามีการเติบโตที่เร่งตัวขึ้นจาก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แล้วก็โตมาได้ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แต่ก็อย่างว่าค่ะ ตัวเลข สองจุดแปด เนี้ยมันมาจากการหั่นเป้าของรอบก่อนนั่นเอง ถามว่าอะไรล่ะ เป็นปัจจัยที่ทำให้ World Bank ต้องกลับมาหั่นเป้า จี ดี พี ของไทยนะคะเรื่องแรกเลยคือภาคการส่งออก ภาคการส่งออกบ้านเราเป็นภาพของการชะลอตัวลงค่ะ ถึงแม้ว่าการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆครั้งเนี่ยจะออกมาค่อนข้างอินไลน์นะคะ แต่พอเจาะลึกลงไปว่าสินค้าอะไรล่ะ ที่น่าจะเป็นตัวกดดันต่อภาคการส่งออกก็คือ ฮาร์ดดิสก์ค่ะ พลาสติก แม้กระทั่งเหล็กนะคะ แต่มันก็จะมีบางสินค้าที่รู้สึกว่าส่งออกไปได้ดีก็คือเกษตรและยานยนต์แต่ก็เป็นแค่สอง sector เท่านั้นนะคะ ไม่มีอำนาจมากพอที่จะทำให้ภาพรวมของส่งออกบ้านเราไปได้สวยเลย เรื่องที่สองที่เป็นการกดดันนั่นก็คือการเบิกจ่ายงบประมาณที่ล่าช้าของรัฐบาลค่ะ พอพูดถึงเรื่องของการเบิกจ่ายงบที่มันล่าช้านั้น นั่นก็หมายความว่าเงินที่มันจะต้องสเปนไปยังโครงการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโครงการโครงสร้างพื้นฐาน โครงการเมกะโปรเจกต์ หรือว่าโครงการเกี่ยวกับเรื่องของภาคการกระตุ้นภาคการบริโภคต่างๆเนี่ยมันก็ถูกเลื่อนออกไป มันก็ชะลอไปตามกันกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเห็นสถานการณ์ของปัจจัยที่มันกดดันที่ World Bank ค่อนข้างที่จะเอามาเป็น lead ในการวิเคราะห์กันเลยนะคะว่าทำไมเราถึงต้องหั่นเป้าในครั้งนี้ แต่มันยังมีข่าวดีค่ะ ข่าวดีก็คือว่า ยังมีสองปัจจัยที่ทำให้ภาพรวมของ จี ดี พี เนี่ยยังพอจะไปได้นะคะ ใช้คำว่าไปได้นะ ก็คือเรื่องแรกเกี่ยวกับภาคการท่องเที่ยวค่ะ ส่วนหนึ่งนั้นก็ต้องอยากจะดึงดูดเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวบ้านเราให้ได้มากที่สุดก็คือช่วงเดือนเมษาช่วงกอบโกยนั่นเองเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้ไม่จบแค่เรื่องของภาคการท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะการบริโภคภาคเอกชนก็ค่อนข้างขยายตัวได้ดีเลยค่ะ เลยเป็นสอง sector นะคะที่ยังเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญต่อการเติบโตของเศรษฐกิจไทยเราค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเรามองว่า ปีนี้ที่ World Bank หันเป้าลงมาเหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังเป็นการโตช้าถ้าเทียบกับประเทศในกลุ่มอาเซียนเพื่อนบ้านเรานะคะเรายังคงตามหลังมาเลเซียเรายังคงตามหลังฟิลิปปินส์อยู่ค่ะและที่สำคัญนะคะคือถ้าดูจากในช่วงนี้มันไม่ได้มีแค่ปัจจัยบวกปัจจัยลบเท่านั้นแต่สิ่งที่หลายฝ่ายเนี่ยต่างที่จะจับตาเป็นพิเศษนั่นก็คือโครงการ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทค่ะ World Bank เนี่ยหลังจากที่หั่นเป้าแล้วนะคะ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขายังไม่รวมผลของโครงการ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทด้วยซ้ำและยังประเมินด้วยค่ะว่าถ้ามีโครงการ Digital Wallet เนี่ยจะทำให้ จี ดี พี ปีนี้โตเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แลกกับการได้มาถึงหนี้สาธารณะที่มันจะเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันอีกราวๆ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ และ Digital Wallet มาเนี่ยมันจะแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง หนึ่งที่ชัวร์ๆเลยนะคะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนคือแก้ปัญหาภาวะเงินฝืดค่ะบ้านเรานะคะมีภาวะเงินฝืดติดต่อกันมาเนี่ยหลายไตรมาสแล้วหลายเดือนแล้วนะคะถ้าได้เม็ดเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในภาคการบริโภคต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ แก้ปัญหาเงินฝืดและกลับมาเป็นภาวะเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นมาได้นิดนึงค่ะทีนี้เราต้องมาชั่งน้ำหนักนะคะว่าเรายอมที่จะใช้มาตรการนี้นะคะเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแค่ระยะสั้นแต่แลกกลับมาที่เราถือว่าจะต้องสร้างหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นซึ่งก็มีข้อมูลจากทาง World Bank ด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่ามันเพิ่มขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ก็มองว่าหนี้สาธารณะเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ จากอะไรจากปัจจุบันค่ะที่หนี้สาธารณะเนี่ยยังคงสูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เล็กน้อยด้วยนะคะแล้วสิ่งที่ธนาคารโลกหรือว่า World Bank ค่อนข้างที่จะกังวลนั่นก็คือว่าไม่แน่ใจเลยนะคะว่าในระยะกลางเนี่ย ประเทศไทยเราเองมีเงินสำรอง ฉุกเฉินหรือไม่อย่างเราเนี้ยวางแผนการเงินนะคะในตัวของเราเองเนี่ยส่วนตัวเองเนี่ยเรายังต้องมีเงินสำรองเผื่อเอาไว้เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะคะแล้วถ้าดูในภาพองค์รวมของประเทศไทยเราเนี่ยมีเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินเนี่ยไว้มากขนาดไหนเพราะปัจจุบันเรื่องแรกเลยค่ะเราเป็นสังคมผู้สูงอายุนะคะหรือว่า aging society คือคนเกิดน้อยลงแต่ในขณะที่ ผู้สูงอายุเนี่ยก็มีจำนวนปริมาณมากขึ้นหรือว่าจำนวนของผู้ที่เสียชีวิตหรือว่าจำนวนคนตายเนี่ยน้อยลงนั่นหมายความว่าเราก็ต้องมีการนำเงินนะคะมากระตุ้นเกี่ยวกับกลุ่มนี้ด้วยกลุ่มผู้สูงอายุค่ะเรื่องที่สองก็คือ สิ่งแวดล้อมที่มันเสื่อมโทรมนะคะก็ต้องควบคู่ไปกับสภาวะภูมิอากาศระดับโลกเลยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกว่าอากาศเราร้อนมากภาวะโลกร้อนนะคะยังไม่พอยังมีภาวะอื่นๆเช่นเอลนีโญต่างๆภาวะขาดแคลนอาหารแย่งชิงอาหารอุปสงค์อุปทานไม่สัมพันธ์กันทีนี้ค่ะการแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์นี้เรามีเงินสำรองหรือไม่ในการที่จะมา แก้ไขเรื่องของตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทาง World Bank ก็เลยอยากจะให้ผลักดันภาคเอกชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นมากกว่านี้ค่ะ โดยเข้ามาผลักดันเพื่อสู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำนะคะ ถามว่าทำไมเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำถึงมีความสำคัญ ก็เพราะว่าในตอนนี้เราเจอภาวะโลกร้อนแค่ในปัจจุบันนะคะ วันวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราก็แทบจะไม่อยากทำงานเลย เพราะว่าเรื่องภาวะโลกร้อนนั้นมีผลต่อ จี ดี พี ด้วยนะคะ แล้วก็มีผลต่อความสามารถในการทำงานของคนอย่างเราๆกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแก้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย ตั้งแต่ให้ภาคเอกชนเข้ามาลงทุนนะคะ เข้ามาแก้ปัญหา แล้วก็นำเศรษฐกิจเข้าไปสู่เรื่องของภาวะคาร์บอนต่ำ มันก็น่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่เริ่มต้นตั้งแต่ต้นตอได้ค่ะ ทีนี้ มีอีกหนึ่งข้อมูล คือไม่ใช่แค่ World Bank นะคะ ที่เขาปรับลด จี ดี พี ก่อนหน้า World Bank ปรับลดมีหลายค่ายมากเลย ที่ปรับลด จี ดี พี ของไทยเราในปีนี้นะคะ อย่างสภาพัฒน์เนี่ย สภาพัฒน์เนี่ยเดิมเขาตั้ง range กรอบเอาไว้ว่า ปีเนี้ย หกเจ็ด เราจะโตได้ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้หั่นเป้าลงมาเหลือ range เพียงเพียง สองจุดสอง ถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แบงก์ชาติค่ะ หั่นเป้าเป็นที่เรียบร้อยจาก สามจุดสอง เหลือ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เอส ซี บี อี ไอ ซี นะคะ สำนักวิจัยเนี่ย เดิมมองว่า จี ดี พี ไทยปีนี้โต สามเปอร์เซ็นต์ หั่นเป้าเหลือ สองจุดเจ็ด ซี ไอ เอ็ม บี ไทยค่ะ เดิมมองนะคะว่า จี ดี พี บ้านเราโต สามจุดหนึ่ง ก็เหลือมา สองจุดสาม เกียรตินาคินภัทรจาก สามจุดเจ็ด ก็หั่นลงมาเหลือ สองจุดหก กรุงไทยนะคะจาก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลงมา สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์วิจัยกสิกรไทย สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึงอ่ะอย่างศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยหั่นเป้ามาจาก สามจุดหนึ่ง เหลือเพียง สองจุดแปด ธนาคารกรุงศรีนะคะจาก สามจุดสี่ มาเหลือ สองจุดเจ็ด ที ที บี จาก สามจุดหนึ่ง เหลือ สองจุดหก แล้วก็ธนาคารกรุงเทพนะคะ เดิมเนี่ยตั้งเป้าการเติบโต จี ดี พี ไว้ สามถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กรอบใหม่ที่หั่นลงมา สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่ World Bank นะคะ ระดับธนาคารโลกที่มีการหั่นเป้า แต่ในฝั่งของสำนักวิจัยและธนาคารในบ้านเราในจำนวนนะคะ ถ้าดูกันเนี่ยก็ถือว่าส่วนใหญ่เนี่ยหั่นเป้ากันไปแทบจะทุกค่ายเลยนะคะ ทีนี้ ไม่จบแค่ปีนี้ค่ะ กลายว่า World Bank เนี่ยก็มีการคาดการณ์ด้วยนะคะว่า จี ดี พี ไทยในปีหน้า หกแปด เนี่ยจะโตเพียง สามเปอร์เซ็นต์ และในปี หกเก้า เนี่ยจะกระเตื้องมาได้เล็กน้อย สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันมีหลายปัจจัยที่มันเกิดขึ้นทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ปัจจัยที่เกิดขึ้นจากข้างนอกด้วย ภาคการส่งออกนะคะ หรือแม้กระทั่งเราจะมีปัจจัยบวกขึ้นมา แต่มันก็ไม่สามารถที่จะดันให้ภาพรวมของ จี ดี พี หรือว่าอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจไทยของบ้านเราเนี่ยเป็นไปในเชิงบวกได้เลย สำหรับแนวทางในการลงทุนนะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ แล้วก็ศึกษาข้อมูลกันเนี่ย ถ้าเราเห็นสัญญาณว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศใดรู้สึกว่าทรงๆนะคะ ไม่ได้มีการเติบโตอย่างโดดเด่นอย่างมีนัยยะเนี่ย เราอาจจะต้องมีการเวทน้ำหนักน้อยลงในการลงทุนประเภทนั้นๆลงไป อันนี้หมายถึงนักลงทุนที่ลงทุนเกี่ยวกับ พวกกองทุนหรือว่าตลาดหุ้นนะคะในแต่ละประเทศนั้นๆ มันก็เลยเป็นสัญญาณค่ะว่าถ้าเรามองว่าณปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเรารู้สึกว่าถูกหั่นเป้า จี ดี พี แบบนี้ไม่ใช่แค่ในมุมของนักลงทุนไทยนะคะ ต่างชาติที่มองเข้ามาเขาก็ไม่ได้อยากจะนำเงินมา invest หรือว่าลงทุนเพื่อหาผลตอบแทนสร้างการเติบโตให้กับพอร์ตของประเทศเขาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมเองสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารกันได้นะคะ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube Channel ของ Summary Reporter อย่าลืมไปกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตข่าวสารกันด้วยนะคะ